ผ้าวาดมือแท้เนี่ยมันเหมือนเป็นงาน handmade อะค่ะคือวิธีดูง่ายๆเลยนะมันจะไม่คมมากเห็นไหมคะแล้วแล้วสีมันจะไม่ได้ฉูดฉาดมากเพราะอ่าผ้าผืนนี้กว้างสองเมตรนะคะเป็นเป็นงาน handmade นะราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเป็นเหมือนตัวที่เปรี้ยวใส่เลย ผืนนี้ได้เลยนะคะราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทผืนแรกเป็นสีเขียวนะคะผืนต่อไปนะคะเป็นสีเหลืองนะสีเหลืองเชิงน้ำตาลนะเป็น handmade แท้ๆนะคะอ่าเห็นไหมมันจะมีความเลอะสีอยู่บ้างเป็นเรื่องปกตินะราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะผ้ากว้างสองเมตรนะคะ ต่อไปนะคะเป็นสีส้มนะคะสีส้มแบบที่เปรี้ยวใส่นะแต่ว่าตรงลายผ้าจะเป็นออกชมพูนะคะ วิธีวิธีตัดนะคะถ้าใครอยากได้สีแบบจัดๆแบบผมเปรี้ยวก็เอาเอาเชิงมาไว้ด้านหน้าได้เลยนะ แล้วก็ซ่อน อันนี้เป็นด้านในได้นะคะ แล้วก็ตรงตรงตัวผ้าใช้เป็นสีชมพูได้เลยนะตัวนี้นะราคาแปดร้อยเก้าสิบบาทนะคะเป็นสีชมพูเชิงส้มนะคะตัวนี้นะชมพูเชิงส้มนะ ต่อไปนะคะเป็นสีชมพูเหมือนกันแต่ว่าเชิงเป็นบานเย็นนะดอกจะสวยมากงาน handmade อ่ะมันมีไม่เยอะนะคะมีไม่เยอะตัวนี้เป็นใครสั่งตัวนี้ขอให้สั่งเป็นสีชมพูเชิงบานเย็นนะคะจ้ะต่อไปเป็นสีม่วงนะ สีม่วง ตรง ตรงตัวผ้าก็เป็นม่วงอ่อนตรงก้นเป็นม่วงเข้มนะคะสวยมากบอกเลยว่าสวยทุกสีนะคะผ้าตัวนี้นะ ต่อไปนะคะเป็นสีเหลืองเชิงเหลืองนะคะ เหลืองเชิงเหลืองนะตัวนี้นะคะซื้อฝากใครนี่คือเป็น handmade นะคะสั่งตัวนี้ได้เลยนะคะ เหลืองเชิงเหลืองนะคะใครสั่งตัวนี้นะ ต่อไปนะคะเป็นสีครีมเชิงน้ำตาลนะคะตัวนี้นะใครที่ชอบแบบสีแบบมินิมอลมินิมอลหน่อยหรือว่าเป็นสีแบบว่าเป็นพาสเทลนะคะตัวนี้ได้เลยครีม เชิงน้ำตาลนะคะคือทางภาคใต้เนี่ยจะชอบเอามาใส่กับเสื้อยะหยาเสื้อยะหยาประมาณนี้นะคะนี่เห็นไหมเสื้อยะหยาคล้ายๆที่เพื่อนใส่เนี่ย ใส่กับเสื้อยะหยาบางคนก็เอาไปใส่กับเสื้อบ้าบาเนี่ย เนี่ยใส่กับเสื้อบ้าบาก็ได้นะคะมัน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 จะใส่กันเข้ากันแล้วมันจะสวย สนใจก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะคะอย่าลืมดู อี พี ที่หัวมุมด้านซ้ายมือของคุณลูกค้านะคะจะได้ผ้าที่ตรงปกแล้วก็ช่วยแชร์ช่วยกดถูกใจกดแชร์กดหัวใจด้วยด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ